ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะเบื้องหลังของขวัญสุดพิเศษชิ้นเดียวในโลก เปิดใจแล้วสำหรับผู้ให้ได้ฟังถึงกับสะอื้นน้ำตาซึมเลยทีเดียว และหลายคนทราบกันดีนะคะสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ลุงท่านหนึ่งหรือเราเรียกว่าลุงเปิ้ลได้มีการเดินทางนะคะมอบของขวัญชิ้นพิเศษให้กับต้นข้าวสุปรียาอ่ะเป็นยังไงมายังไงเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตให้ฟังค่ะ เมื่อวานนี้นะคะลุงเปิ้ลท่านนี้นะคะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องต้นข้าวสุปรียา ซึ่งลุงเปิ้ลเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดหนองคายได้มีการเดินทางตั้งแต่หนองคายนะคะทุกคนค่ะไปหาต้นข้าวสุปรียาถึงกาญจนบุรีเลยทีเดียว และลุงเปิ้ลไม่ได้มามือเปล่าค่ะ หอบเอาของขวัญชิ้นพิเศษมาให้ถึงสองชิ้นเลย ชิ้นแรกนะคะก็คือรูปภาพเป็นรูปวาดเสมือนจริงของน้องต้นข้าวสุปรียา แล้วก็เป็นจิตรกรท่านหนึ่งที่วาดมาให้ลุงเปิ้ลและลุงเปิ้ลเอามามอบให้ซึ่งบอกเลยนะทุกคนค่ะ ภาพวาดอันนี้คือ ความเสมือนจริงเหมือนจริงมากๆ เขาเก็บรายละเอียดได้ดีสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแววตารอยยิ้มหรือว่าสีหน้าของต้นข้าวสุปรียาที่ดูมีความสุขสดใสเนี่ยถ่ายทอดหรือว่าถ่ายอารมณ์นะคะ มาจากหน้าจริงเนี่ยมาสู่ภาพวาดได้เหมือนจริงจริงๆนะคะ และนอกจากภาพวาดอันนี้ที่มีมูลค่าทางจิตใจ แล้วก็เป็นภาพวาดที่มี เป็นภาพเดียวที่มีในโลกใบนี้นะคะ ยังมีสร้อยข้อมืออีกหนึ่งเส้นที่ลุงเปิ้ลนะคะ เอามามอบให้กับน้องต้นข้าวสุปรียาเป็นการรับขวัญ ซึ่งลุงเปิ้ลเนี่ยเป็นคนอีสานใช่ปะแอดมินก็เป็นคนอีสานเหมือนกัน คนอีสานส่วนมากนะคะ เวลาที่เขามีงานกิจกรรมพิเศษหรือพิธีกรรมต่างๆเนี่ยเขาจะมีการผูกฝ้ายสีขาวใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ใดๆก็แล้วแต่ผูกขวัญรับหลานลูกรับหลานขวัญหลานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะผูกแขน แต่วันนี้ลูกลุงเปิ้ลเนี่ยเอาสร้อยข้อมือที่เป็นสร้อยทองนะคะ ไปผูกแขนน้องต้นข้าวบอกว่าเป็นการรับขวัญหลานนั่นเองอ่านอกจากลุงเปิ้ลนะคะลุงเปิ้ลยังบอกว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็อยู่จังหวัดอื่นๆที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถหรือว่าไม่สะดวกที่จะมามอบให้กับน้องต้นข้าวโดยตรงแต่ก็เป็นการฝากหรือว่าส่งกำลังใจผ่านลุงเปิ้ลนะคะ มามอบให้กับต้นข้าวที่หน้าเวทีนั่นเอง เอฟ ซี แฟนคลับน้องเนี่ยมีอยู่ทุกที่นะคะ อยู่ทุกจังหวัดแต่ว่าคืออย่างที่ว่าเนาะน้องเองก็อาจจะยังไม่ไปแบบยังไม่สะดวกไปทำการแสดงจังหวัดไกลๆ เพราะว่าน้องเองก็ยังติดเรียนอยู่ต้องมีเวลาในการเรียนด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเดินทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ยน้องอาจจะใช้เวลาในการเดินทางนานแล้วอาจจะไม่มีเวลาพักผ่อน เดี๋ยวทำให้การเรียนเนี่ยเหนื่อยไปนะคะ แล้วก็ทำให้การเรียนของน้องเนี่ยอาจจะแบบว่าขาดตกบกพร่องได้นะคะ อ่า ล่าสุดนะทุกคนค่ะลุงเปิ้ลท่านนี้นะก็ได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกนะคะที่ตัวเองเนี่ย รู้สึกยังไงและได้พูดคำนี้ออกมาด้วยไม่คิดว่าลุงเปิ้ลจะพูดแบบนี้เดี๋ยวเรามาฟังลุงเปิ้ลพูดถึงความรู้สึกที่เอาของขวัญไปให้น้องต้นข้าวสุปรียากันดีกว่าค่ะ
นิวก็เขาก็พูดส่งท้ายให้น้องพูดใช่ไหมออกพูดแบบนัดกับน้องอะว่าลุงจะได้ขึ้นได้ลุงตื่นเต้นลุงยืนรออยู่ข้างเวทีอะ เออฉันก็ไม่รู้ตื่นเต้นอะไรของฉันเยอะแยะ แล้วตามแผนคืออย่างนี้ไปพอลุงขึ้นไปอะลุงต้องเอาดอกไม้แผนของลุงเองไม่มีใครรู้ด้วยนะเอาดอกไม้ให้น้องใช่ไหมทีนี้จังหวะที่แบบถือดอกไม้ให้ไปอะจังหวะถือดอกไม้ให้น้องอะต้องร้องเพลงแบกรักเออซ้อมมาแล้วนะ เดี๋ยวร้องให้ฟังอะไร แบกรักมาหนักมาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใครอะไรเงี้ย ถ้าหากจะยินดีจะพลีหมดดวงใจ ลายดียังไงรักเธอจนตายจากกันแล้วก็เอาดอกเอาดอกไม้ให้น้องแต่หาพอขึ้นไปเวทีอ่ะไอ้จังหวะจะให้อ่ะ ตื่นเต้นไม่กล้าร้อง <laughs> วัด กูเชื่อเลย โอ้ยก็เลยอันนี้อดเลยอดร้องไว้ช็อตเนี้ยคือกะว่าจะทำให้ต้นข้าวไงให้มันเซอร์ไพรส์นิดหนึ่ง ฉันก็ตื่นเต้น แล้ว แล้วไอ้คำพูดในตอนอวยพรน้องอ่ะก็คือหลังจากนั้นพอ เอาดอกไม้น้องเสร็จใช่ไหมแล้วก็พอดีพี่น้าวาดรูปมาให้รูปสวยมากก็เอารูปให้นาให้ให้น้องเสร็จแล้วก็ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าจะปล่อยมุกก็คือมีซอง ซองสีแดงอ่ะซองไอ้ซองไอ้ไปซื้อมาจากร้านร้านอ่ะ อ่า ขอเข้ามาแล้วเอาว่าจะเอานี้ให้น้องแล้วแบบให้น้องเปิดมาแล้วไม่มีอะไรแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็เปิดสร้อยออกมาแล้วก็ ก็จะพูดแบบ แล้วก็อวยพรน้องบอกว่าที่เตรียมไว้นะเดี๋ยวจะลองพูดในในรถน่าจะพูดได้นะแต่ว่าไอ้บนเวทีอ่ะผมพูดผิดพูดถูกมากเลยอ่ะ คือจะบอกว่าอย่างนี้จะบอกว่าจะขอเป็นตัวแทนของพ่อแม่ทุกคน โดยเฉพาะคนที่แบบ มันมีเยอะนะคนที่แบบเป็นคนแบบเหมือนลุงลุงป้าป้าที่เขานอนอยู่บ้านเขาไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วบางคนก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองเท่าไหร่ลุงเห็นหลายคนแล้วลุงก็ไปบอกหลายคนว่าลุงขออนุญาตเป็นตัวแทน ของคนกลุ่มนี้ แล้วก็ของพ่อแม่ทุกคนด้วยทั้งทั้งประเทศไทยหมดทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยเพราะว่า มีแฟนคลับน้องหลายคนที่อยู่ต่างประเทศนั่นแหละก็มาเป็นแฟนคลับลุงแล้วเขาก็ฝากนั่นฝากนี่ฝากความคิดถึงฝากอะไรมาให้ ก็เลยจะขอเป็นตัวแทน โดยที่ลุงจะเป็นคนจัดการเองนั่นแหละแต่ว่าลุงเป็นตัวแทนผูกให้ก็คือใช้สาย สร้อยเนี่ยที่ไปเตรียมมาเนี่ยสร้อยข้อมือเนี่ย แทนสายสิญจน์แล้วก็ผูกรับขวัญต้นข้าวว่าให้เป็นลูกของพวกเราก็คือพวกเราทุกคน เออลุงก็แอบคิดอยู่นะว่าเอ๊ะหรือลุงจะแอบพูดว่าแบบเป็นลูกของลุงคนเดียว <laughs> แล้วก็แบบเฮ้ยพูดผิดอะไรเงี้ย <laughs> ปล่อยมุกปล่อยมุก โอ้ยจะตื่นเต้นทำไม่ถูกอ่ะพูดผิดพูดถูกไปหมดเลยแล้วก็ ก็จะผูกข้อมือให้ต้นข้าวใช่ไหมแต่แกเอ้ยจังหวะฉันผูกข้อมืออ่ะฉันเกี่ยวไม่ได้มันมันรูมันเล็กๆอ่ะแล้วตามันก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะโอ้ยฉันพยายามจะจะใส่เฮ้ยมันกูใส่แล้วมือสั่นมากมือสั่นแบบปับปับปับปุ๊บไอ้มือมือกูสั่นนี่อ๋อตายแล้วมือกูสั่นปับปับปับเกือบไม่รอดเออกว่าจะใส่ได้อยู่สักพักหนึ่งอ่ะพยายามอยู่สักพักหนึ่งก็ใส่ได้จนได้ พอใส่ของข้อมือให้น้องแล้วก็จะจะอวยพรให้น้องก็คือคำพูดที่เตรียมอวยพรก็จะบอกว่าอย่างนี้บอกว่า ก็เบื่อต้นข้าวไม่ได้ยินนะ <laughs> ลุงบนเวทีลุงสั่นมากเลย อันนี้ก็คือเป็นคำอวยพรของลุงลุงลุงจะอวยพรว่าอย่างนี้บอกว่า ที่เตรียมไว้ก็คือจะบอกว่า อ่าอยากจะให้คำอวยพรหมายถึงว่าคำอวยพรที่มันเป็นจริงอะสำหรับต้นข้าวเพราะว่าคำอวยพรที่ให้ไปแล้วแล้วมันไม่เป็นจริงอะมันไม่มีประโยชน์อะไรเนาะหมายถึงว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะให้ ก็คือจะบอกเขาว่า คือตัวเขาเองน่ะเป็นเด็กดีอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่เขาทำคือเขาพยายามทำตัวเป็นคนดีอย่างที่เขาได้เคยได้บอกไว้อะว่าเขาจะเป็นเด็กดีเนาะทีนี้ ลุงเลยบอกว่าอยากจะให้ต้นข้าวรักษาความดีของต้นข้าวเนี่ยเหมือนกับที่ต้นข้าวเคยเป็นผ่านมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ขอให้เป็นอย่างนั้นต่อไปเพราะว่าถ้าต้นข้าวเป็นคนดีเนี่ยความดีของต้นข้าวเนี่ยมันจะคุ้มครองตัวต้นข้าวเองอืม แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เอ่อ คนดีนะจะมีเทวดาคุ้มครองเออตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้เพราะว่าเนี่ยเทวดาเขาป้องกันคอยปกป้องคุ้มครองอยู่เหมือนกับไอ้พระมหาชนกอ่ะที่
น่ารักจริงๆค่ะสำหรับลุงเปิ้ลอย่างที่ว่าน้องก็ได้เอาของขวัญไปให้ลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องต้นข้าวสุปรียาบอกเลยนะว่าคอมเมนต์แตกแตนเลยทีเดียวค่ะหลายๆคนมีการเซลด้วยนะคะว่าโอ้โหลุงเปิ้ลเนี่ยจะมาผูกแขนหลานสะใภ้หรือเปล่ามีหลานหรือเปล่ามีหลานชายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นการเซลกันไปนะคะทุกคนหลายๆคนก็บอกโอ้โหยอมใจลุงเปิ้ลจริงๆนะคะเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยทีเดียวนะที่ได้มีการแบบตั้งใจเดินทางจาก หนองคายนะคะที่จะเอาของขวัญนะคะไปมอบให้กับน้องต้นข้าวสุปรียาอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหเป็นความรู้สึกที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนอยากจะทำกันมากๆแต่บอกเลยนะว่าและหลายคนเนี่ยก็ยอมใจจริงๆอย่างล่าสุดนะคะลุงคนก่อนหน้านี้ใช่ปะ คือลุงเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเดินด้วยอายุที่มากแล้วแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะคะแต่ว่า เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องต้นข้าวสุปรียารักแล้วก็ชื่นชอบน้องมากๆเลยนะคะอยากมีโอกาสไปหาลูกสาวคนนี้ตัวเป็นๆอยากไปเจอตัวจริงอยากไปฟังเสียงเพราะๆของต้นข้าวสุปรียาที่หน้าเวทีลุงท่านนี้นะคะก็ไม่สนใจในเรื่องของร่างกายเลยค่ะร่างกายไม่เป็นอุปสรรคต่อลุงเลยจริงๆลุงก็ได้มีการเดินทางไปหาน้องต้นข้าวสุปรียาสมใจลุงจริงๆค่ะทุกคนค่ะล่าสุดเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับวัยเจ็ดสิบสองก็เหมือนกันนะคะบอกว่า รักแล้วก็เอ็นดูต้นข้าวมากๆนะคะต้นข้าวสุปรียาเนี่ยเป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนนะคะนึกถึงวันเวลาเก่าๆเพราะน้องต้นข้าวสุปรียาจะร้องเพลงลูกทุ่งแบบลูกทุ่งไทยเดิมลูกทุ่งสมัยเก่านะคะเพลงสมัยเก่าๆซึ่ง พ่อๆแม่ๆเนี่ยเขาอาจจะมีความทรงจำในช่วงเวลานั้นกับเพลงนั้นๆพอ น้องต้นข้าวสุปรียาหยิบมาร้องแล้วมันทำให้ได้กลิ่นอายหรือว่า ฟีลหรือความรู้สึกในช่วงเวลานั้นทำให้พ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนอาจจะ มีความรู้สึกเหมือนกับได้หวนหรือว่าได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลานั้นอีกทีและทำให้เขามีความสุขมากๆต้นข้าวไม่ใช่แค่ศิลปินไม่ใช่แค่นักร้องไม่ใช่แค่เด็กกตัญญูแต่ต้นข้าวเป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่มอบความสุขให้ผู้คนทำให้ ชีวิตคนคนหนึ่งนะคะบางคนกินข้าวอร่อยบางคนมีความสุขในการทำงานบางคนมีความสุขในการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งมีคนบอกว่าน้องช่วยทำให้หายป่วยจากโรคแพนิคได้ คืออันนี้ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับเสียงร้องของต้นข้าวสุปรียานะคะอ่ะใดๆแล้วก็วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเรื่องราวดีๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับลุงเปิ้ลที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะไปหาน้องต้นข้าวสุปรียาถึงหน้าเวทีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับต้นข้าวสุปรียาด้วยนะคะเข้าใจว่าน้องเองเนี่ยก็คือคิวงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างแน่นแถมยังต้องเรียนหนังสืออีกด้วยก็อยากให้น้องนะคะใส่ใจในเรื่องการดูแลสุขภาพด้วยนะพี่ๆพ่อๆแม่ๆหลายๆคนก็เป็นห่วงเหมือนกันสำหรับวันนี้นะคะแอดมินจบเรื่องราวดีๆไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ